เอ้าซิดลงก็ถือเลยบ่
เออ เอาเลยบ่เอาเลยบ่พี่นายนี่
ลากเลยบอก
เออน่ะ
เอา
ลากเลยลากเลยงัดเลยงัดเลยปล่อยปลาสวายอย่าปิดล็อกดิ อย่าปิดล็อกอย่าปิดล็อก
โอ้หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ มันเพิ่งข้าวหรือเปล่าพี่
โอ้ยผ่านแล้ว
โอ้โหกินโอ้มันคาบทั้งตะกร้อเลยอะ
ก็ขับทางตะกร้อปลาอยู่นี่นะ
โอ
มากเล็ก้ มากเล็กใช่ไหมโอ้แล้วเลย บ่อยู่หรอก
เสียดายของไง
โอ้ไม่อมทั้งตะกร้อเลยเหรอพี่นาย
อมทั้งตะกร้อปลาพวกนี้
เสียดายของไง
อมดูดอมดูดไปเลยผมว่าเอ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 า
ไม่ให้ปล่อยปล่อยปล่อยสักพักหนึ่ง
เออไม่สักพักแล้วนะพี่
ก็แมนแต่